ราทาบอกหรือเปล่าอันนี้ลองดูแล้วกันแต่ว่าแหมยิ่งสูงยิ่งหนาวเงินเดือนสูงขนาดนี้ด้วยนะครับลองดูแล้วกันนะครับปิดท้ายกันที่เกาะขบวนรถไบรท์ไปกับป๋าแหง็มนะครับอย่างที่ป๋าแหง็มบอกว่าทุกวันศุกร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Thailand 4.0 เป็นเรื่องของประชารัฐนะครับป๋าแหง็มยังพาไปดูเรื่องของการปรับตัวของแท็กซี่ด้วยเพราะว่าแฟนๆของป๋าแหง็มนี่ขับแท็กซี่กันเยอะนั่นเองครับไปติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาเขย่าข่าวเข้มครับผมธีระธัญญานันท์ผลทีมข่าวไบรท์นิวส์ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ยสมัยนี้นะครับไปทางไหนมีแต่คนพูด 4.0 แม้แต่แม่ค้าในตลาดก็ยังพูดเลยหน่วยงานองค์กรหลายแห่งก็เร่งรัดปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีที่มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กันอย่างกว้างขวางในส่วนของการใช้บริการรถรับจ้างสาธารณะหรือแท็กซี่ซึ่งได้รับการร้องเรียนจากผู้โดยสารเข้ามาหลายเรื่องเช่นแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารผู้ขับขี่ไม่สุภาพหรือแม้กระทั่งการบริการไม่สะดวกไม่ปลอดภัยคุณวิทูลแนวพานิชประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าทางชุมนุมสหกรณ์บริการเดินรถแห่งประเทศไทยจำกัดและสหกรณ์แท็กซี่สยามจำกัดมีการตื่นตัวนำอุปกรณ์ที่ทันสมัยมาช่วยให้บริการสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้นครับ
ณยุคนี้เนี่ยเราทำไปถึงใช้แอปแล้วนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือต้องโทรศัพท์นะครับอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเข้ามาในการเรียกแท็กซี่นะครับ
แอปคือเดี๋ยวนี้มือถือนี่
มือถือสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วเรียกใช้ได้แล้ว
มี แอปพลิเคชันของ
ใช่ครับ Smart Taxi
อ้าวอีกหน่อยนะครับคุณผู้ชมที่มีบ้านอยู่ในซอยลึกๆไม่มีรถแท็กซี่ผ่านก็จะไม่เป็นปัญหาอีกแล้วล่ะครับเพียงโหลดแอป Smart Taxi ก็สามารถเรียกใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าโทรศัพท์อีกแล้วนะครับเอ๊ะและปัญหาแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารล่ะคุณวิทูลจะแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
เห็นว่าแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร ถ้าอยากเห็นหน้าตัวแท้จริงวันนี้ถ้าติดกล้องหมดทุกคันเนี่ยนะครับแท็กซี่คันไหนที่ปฏิเสธมันส่งข้อมูลไปณศูนย์กลางก็คือกรมการขนส่งทางบก
อย่างนี้ถ้าแท็กซี่ติดกล้องวงจรปิดในรถครบทุกคันก็ดีสิครับจะได้หมดปัญหาเรื่องโชเฟอร์แท็กซี่ลวนลามผู้โดยสารหรือป้องกันผู้โดยสารก่ออาชญากรรมได้นะครับ หลายคนก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนมายึดอาชีพขับรถแท็กซี่ดูบ้างจะสามารถทำได้ยากง่ายเพียงใดครับคุณวิทูล แนวพนิชประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเพราะมีรถให้เช่าอยู่มากมายแต่การสอบใบขับขี่สาธารณะนี่สิทำกันไม่ได้ง่ายๆนะครับ
อย่างที่หนึ่งคุณต้องไปเป็นโรคที่จะเผยแพร่ไปสู่บุคคลอื่นได้ก็ต้องไปรับใบตรวจโรคต้องตรวจจริงๆนะครับไม่ใช่ซื้อใบรับรองอย่างที่สองคุณต้องไปยื่นตรวจประวัติอาชญากรรมกับทางตำรวจนะครับว่าประวัติมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยก่ออาชญากรรมใดๆถ้าคุณเคยก่อ อาชญากรรมมาแล้วมีคดีความต้องติดคุกติดตารางอะไรมาหรือมีอะไรมาเนี่ยกวดไม่ผ่านนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ จำไว้นะครับโชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายจะมีใบขับขี่ติดไว้อยู่3ที่ที่กระเป๋าสตางค์1ใบที่หน้ารถ1ใบและที่เบาะหลังอีก1ใบผ่านการตรวจประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
คือต้องผ่านตรวจสอบประวัติของ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ถึงว่าเขาจะส่งเรื่องตัวนี้ไปทางขนส่งว่าบุคคลคนนี้ เช็คเรียบร้อยแล้วนะทางขนส่งก็จะให้เราไปเอาไปขับขี่ได้ครับ
คนที่มีประวัติอาชญากรรมขับรถสาธารณะไม่ได้หรอกครับคนขับรถแท็กซี่ที่รักอาชีพนี้จึงไม่อยากทำผิดกฎหมายเพราะหมายถึงหมดอนาคตไม่สามารถขับรถแท็กซี่รถสาธารณะได้อีกเลยครับ ป๋าแหง็มทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน